มามาเลย
โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ ว้านน่ะ อืมสวยงาม
เห็นบ่
โอ้ยงามแฮง
เห็นบ่นี่
โอ้
โอ้เต็มแห
สุดยอดไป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 ใกล้
โล
พี่ มัน แหนี่มันเขินกล้อง
เอาจัดไป เอาไปเน้น
ๆหมานอยู่แล้วคนหมาน
สองแหพร้อมกัน
เราหลุนน้ำกันจ้ะ
หนึ่งสอง มามามาเลย
โอ้ยสุดยอดเลย
เราหลุนน้ำกันเด้อจ้ะ
จากย้อนแสงจังน้อยอยู่
อืมย้อนแสงจังหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆได้เพิ่นดึงแหขึ้นเด้อ สุดยอดปลาขาวหน่อย บ่หน่อยเด้อเนาะ เฮ็ดสมได้เฮ็ด เต็มแห เต็มแหนะแม่
อ๋อรุ่นนี้กันสองแหเลย
ดองดองแดงแดงเนี่ยบ่ บางเสามาบ่ทันเพิ่นได้เต็มแหเลย
แหแหหนึ่งสิบกิโล
เอ้ย
สิบเอ็ดโล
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 เราโทรไปเป่าบึงรถมาขอไปก่อน
อืมเอาไว้ก่อน
โอ้แหเดียวสิบเอ็ดโล
แหเดียวสิบเอ็ดโลบางเสามาบ่ทันจ้ะ
อืมบึงรถมาหอดใส่ปลาเพิ่นมาเขาไปแล้ว
อุ้ยมีมีมี
บ้านน้องขาว
โดนโดนดินแล้วดินแล้ว
มีเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ทั้งสองแหน่
อุ้ย
บ่หลายนะนี่
อาจสิบ่หลายซ้ำบางเสา
เขาหันที่ไร
อืม หลอกมึงนึงว่าทันอยู่ค่ะหลายอยู่โอ้
แหพุ่นบ่หลาย
บ่หลาย
มารุ่นแหนี่บ่านี่
เอออันนั้นพอได้
อันนี้ได้อยู่
อันนี้หลายอยู่เพนอยู่ใต้ติดด่างเนาะค่ะ
ติดด่างดิ
โอ้ สุดยอดไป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 ใกล้
เต็มแห โอ้ยสุดยอดเลย
ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆเอามาเบิ่งไกลๆน้ำกัน อุ้ยขาวเต็มแหเลย
หลายปานใดคือมื้อเช้าเนาะแหเดียวสิบเอ็ดโล
แม่น โอ้บ่ผลอันนี้ ซูมไว้ นี่ โพดไหมฝน
จอดเลย น้อย
เป็นขาวๆเลย โอ้ถ้าผมบ่ค่อยถือ บ่ท่านเพิ่นเด้อจ้านี่มีเจ้าของแล้วนะเนี่ยปลาเนี่ย <laughs> เนี่ยได้กับมีเจ้าของหมด อืม
ยังใช้ย้วยเอ็งงาไตรอีหน่วย
นะไอ้
ไตรสองกี่บัง
ตราเอง
ตราหัวบังลึกลงแยงข้างตึก
เออยั่วเอง
วางใบกิโลอาไตรชมัรนี่ก็แบงอ้อยเนี่ยไอ้นี่ล่ะ
นะนะ
อาไตรชมัรนี่นะ
เต็มโอ้ยเต้
ถ้าเธอไตรไตร
เต้อยู่ตรงอ่ะ
จำอ้อยเวียอยู่ร้อย
รอยไม่อยู่ตอนเราแต่เครื่องหม้อแม่
ให้เพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาที่หลังเนาะ เพิ่นฝ่าวเพิ่นสิไปเฮ็ด อีหยังอยู่ในตลาดอีกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอบหลังถ้าเอาเด้อ
จ้าบ่เป็นหยัง
จำแต่เยอะไตร
ค่ะ
เดี๋ยวเอาตังค์มาด้วย
โอ้ยปลาจุพันเลย ตัวงามๆเลยค่ะ สวยงามเลย
ปลาขาว
ปลาขาว
ผสม
แม่นไม่จะไปผสมหน่อยนะ <laughs> แม่เราว่าแบ่งกัน
ไปเฮ็ดปลาร้าแซ่บ ไปกินย่างเกี่ยวเขาพอดีพอดี
อืมแม่น
เบิ่งยกปลาเด้อครับผม หลายบ่รอบนี้ ประมาณครึ่งถัง อู้ตัวใหญ่ ปลาลดก็มีอู้ปลาลดหลาย
ทำไมไม่ลงสักสิบตัว
อู้ปลาลดปลาลด
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ยอดของแสบ ปลาสูตร ขาว
ไม่ใช่ตัวกระโดดใหญ่กว่านี้อีกหนู
ปลาลดปลาลดก็มี
โอ้สวยแห้งจ้ะ
ปลาลดตัวใหญ่
ปลาคือจะงามแห้งโอ้ยนี่มีปลากดกับเขา โอ้ย สะอ่อนปลางาม
ต้องย่างตัวใหญ่
อืมปลารดก็ใหญ่แต่ว่าอันเพิ่นก็ มีเจ้าของแล้วเนาะ
แมน
<laughs> อยากจะอ้อนแต่เพิ่นมีเจ้าของแล้ว
เดี๋ยวเจ้าขึ้นอีกตรงนึง
แม่นเอาไปเราเบิ่ง
รอบค่ำแล้วเนาะบ่ค่อยลงปานใด
อ่า
มีตัวใหญ่เลยรอบนี้
ปลาโหลดได้อยู่
โอ้ปลาโหลดหลายตัวนี้ ปลาโหลดกำลังลง
หกสิบไป
นั่นแหละ
มาแยกค่ะมาแยกมาคัด ใส่งามๆแต่ปลาหลุดตัวใหญ่ๆแต่ว่าบ่หลายปานใดเพราะว่า ปลาหลุดลงแต่เล็กๆเนาะแม่นบ่คะ ลงแต่ใหม่ๆน้ำมาใหม่ๆลงหลาย คัดออกอู้สวยขนาดเลยจ้ะ ใส่ขนาดนี้ราคาจังหวะ
นี่ไงกำลังเลือกอยู่
ขายขายยังไงใส่ แม่ค้าขายยังไงใส่นั้น
ใช่ไหม
นี่ใส่
ที่เราคัดเลยนะห้าสิบบาท
อ๋อ ห้าสิบบาทงาม
ก็จะเอาระเบิดมาลง
ก็จะเอาระเบิดมาลงอยู่ข้างบน
เราเป็น creator ให้สาวเดือน ติดตามจนว่าหูซื่อไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ คือคนสวยคัดปลา ตัวงามๆอุ้ยสะอ่อนปลา
ปลา
ปลาจองเหรอ
ไม่ใช่ตัวสวยเลยอ่ะ
ยกอีกแล้ว รอหลุนน้ำกัน
เดี๋ยวมาชิมก่อน
รอบนี้ สิหลายจำรวจก่อนบ่รอบก่อนหลายขนาด โอ้ตัวสิหลายอยู่นี่คุณหนาวหนู โอ้เดี๋ยวค่ะ คือสีอ่อนๆ
ก็ทำมาหาเนาะ
บ่นักอ่อนโตนเนาะ
ข้าวเหนียว
ตรงนี้ไปไกลๆมาก
ไม่ไปเอง
ยิ้มเอาไม้ลงไปกวนมัน
เออไอ้ต้ามันเอาไม้ลงไปกวนไปตักไง
แมน
เฮ้ย
มันมันมันก็เลยอันนี้เลยเนาะ
ตื่นเลยแหละ
เออมันตื่นเลย
อืม
โอกาสก็ได้หรอ
โอ้งาม
โอ้ก็ได้เยอะอยู่
ถ้าพ่อมันปรากฏด้วยหนูอ่ะ
ก็พูดดี
ปลากดแม่น
ถ้าพ่อมันกินเบ็ด
อืม กดกับเขา รอบนี้บ่หลาย เขา เขาอันพู้นบ่หลาย <chuckles>
มันตื่นมั้ง
ฟัง
นี่จะจะให้ ยกให้สักทีหนึ่ง แต่ไว้
เขาคนนั้นนะ เออเขาก็ถามนี่
<chuckles> ขอโลหนึ่งก็ได้ <chuckles> จะไปทอด อ้าว มาลุ้นนำกัน หรือบ่แดดบ่ จั่งใดจั่ง ค่ำแล้วบ่ จั่งบ่ค่อยลง
มันเริ่มเย็นแล้วเนี่ย
อืม
ห้าโมงแล้ว
ห้าโมงแล้ว เริ่มเย็นแล้ว ที่เบาๆ
ตื่นหมด
ตอนนั้นเด้ อันนั้นตัก อันนั้นเด้ เอา
เขาทำความสะอาดถูกที่ทำอะไร
อันนี้ปลูกนิดเดียว
อันนี้น้อยหนึ่ง อันนี้ถึกน้อยตลอด อันฟังนี่
เอามาหั่นหลาย
อืม สวยงาม โอ้ หลายๆเนาะ มา ลงอีกรอบค่ะ อีกรอบที่เท่าใดเราบ่รู้อะ แต่ แต่เดินมาอยู่ อั่น รอบที่สอง แล้วเพิ่นยกหมดมื้อฮอดค่ำเนาะ หลายรอบแล้วจ้ะ ครึ่งชั่วโมงยก
ได้ เยอะนะ
มาลุ้นไซส์งามๆเลยจ้ะ ปลามีแต่ไซส์งามๆเลยนะ โอ้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ หรือน้ำบ่ บ่ โอ
เออ มั้นตนลงค่ะ
ย
ป้าเบิ้งนี่
โอ้ หลายอยู่ค่ะ เออ
หลายพอ
โอ
นั่นลงแล้วนั่นไม่พอนั่น
้ ว่านน่ะ แป้งน้องไปทอดแหน่เด้อ
เออวันนี้วันนี้ได้หลายเนาะวันนี้คืออยู่
โอ้ยลงแล้ว ป๊าด ป๊าด
คันคันต้นนั้นถือจังถือก็สิได้แน่อยู่
อุ้ย อันนี้แบบหลาย
อีนี่มัน ลูกไซส์จะเปลี่ยนแล้วนะนี่ น่าจะไซส์เล็กเลยป่ะนี่
อ๋อ เปลี่ยน
เออมันใส่ใส่หน่อยกว่ากว่างวดก่อน
ไซส์แล้วบ่คะ
เออเดี๋ยว
ตัวตัว
นั่นนั่น
อื
เนี่ย
เออ
มสวยงาม
โอ้มันต้มบัว
เล็ก
เห็นบ่
ใหญ่เนาะ
เล็ก
อุ้ยงามแฮง
เออต้มมันเล็กอะ
เห็นบ่นี่
อืม
ขาว ตรงนี้แหละสวย
เนาะ
สวย
มันเขา มันเขาอ้วน
งามงามตัวเดียว รอบเดียวด้วยค่ะนี่ ยก
ครึ่งชั่วโมงยกครึ่งชั่วโมงยก ยังอีกอันหนึง
โอ้ยใส่ส่องฟิตไว้เนี่ย
ยังอีกอันหนึงเนาะค่ะเนาะ
ทางแดง
ไปเดี๋ยวเรารอชมดังน่ะดังนี้แบบสุดๆเลย
เดี๋ยวจะน้อยก็อันนี้หรอกทุ่มสองทุ่มหนึ่งมันอ่านมันก็ได้ดอก
แบบหมานครึ่งกะละมังจ้ะ กะละมังใหญ่ อ๋อนี่อีกตรงค่ะ
ตัวนี้มันลงเหมือนกันเนาะ
เออ
ปลาซิว
โอ้ยอยู่ไกล
มันน้ำกัน ต้มๆอยู่นะ
ตัวนี้ตัวนี้สีหนักๆอยู่นะ โอ้บ่ทันเขากำลังเข้าป้ากำลังมา โอ้ย มาลุ้นเลยค่ะอันอันที่สอง
นี่บ่ค่อยหลายครับตัวนั้นเนาะ
น้อตัวนั้นตัวนั้นถือดี ตัวนั้นถือดี
แต่อยู่ประมาณสองสามโล
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้
อู้หลายอยู่
อืม
เราอยู่เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจมันก็ลงเองแหละ
อืม
มันอยู่หลายคน
<laughs> อยู่หลายคนแม่นอยู่
แมน
มันเก่งเด้
ดูถ้าบ่แดดอยู่หลายคนใดก็บ่ลงดอก
อ๋อมันต้องแดดเนาะ
บอกอากาศมันกำลังเย็นนะมันกำลังร่ม
อืมเต็มกะละมังโอ้ยเครื่องบ่รอป่ะนี่โอ
โอ้ย
้
อุ้ยตัวหน่อยตัวนี้อุ้ยปลาซิวไปไปพี่นั่ง
ไปขาดขาดขาดโอ้ปลาซิวใหญ่
เยอะอยู่นั่นน่ะ
เยอะอยู่นี่
โอ้
แต่พี่นางอีกแล้ว
โอ้ เอาโอ้ขาดก่อนเบิกปลาซิวแม่ใหญ่ๆเลยเนาะพี่เนาะ
แมน
อืม
ยังว่าตัวนี้มันถือปลาไทยเราเว้ย
นี่นี่ถ้าหักกล้วยหักกล้วย
นี่ อืม
โทรศัพท์ผู้ใดล่ะโทรศัพท์เพิ่นน่ะล่ะ
อืม
เพิ่นเบิ่งอยู่ข่อยส่วนเพิ่นไป
ปลาซิว นี่จ้ะปลาซิว ที่เราขัดปลาซิวออก
นี่อย่างเอาไปหมกบอกเลยสิ
แมน เจ้ากระจับปลาใหญ่ใส่หั่นดีกว่า
ไม่ตามแม่ คอยโทรหาเองก็ได้ดอก
เดี๋ยว โทษที่ละไป
อามาของข่อยแบดเบิด
นั่นแหละปลาหางกล้วย
เอา
ขัดปลาเลย
โทรหายาตีเพิ่นอยู่เฮือนยาตี
กะถืออยู่บ่หวย
อืม
แน่
ซาวบาท อันใดซาวบาท
จังได๋ก็หูจักสิ เห็นบ่อีหยังอ่ะ เบิ่งเบิ่งนี่
ปลาซิวเขาบางงาน
ไหน
พูดหนังเกาะก็ปลา
โอ้ย
ปลาข้าว ข้าวขมิ้น ปลาข้าวเขมิ้น
ปลาขาวขมิ้นเพิ่นว่า
ปลาข้าว
ปลาขาวขมิ้น
เขมิ้นเอิ้นปลาข้าว
อัน เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งดำบอกเด้